ไม่อยู่ดอกยาย เศรษฐกิจแบบพะเยอะพะเยอะหลายไม่ได้ดอก
เอาแล้วนะ
ครับ พอได้กินได้ใช้ก็พอได้ ไม่ต้องไป
65 พอ
ผมขนาด 50 กว่าๆ ก็ยังจะตายแล้วนี่นะ
ฝนตกแรงมาก วันนี้มาไม่ได้ขายของแน่นอนครับ ฝนตกลมแรงมาก ก็สังเกตลมกับฝน โอ้ ตกแรง ตอนนี้ฟ้าเป็นน้ำนะครับ มองตรงไหนก็ไม่มีทีท่าว่าจะแจ้ง ดูแล้ววันนี้ไม่ได้ขายแล้ว ก็สำหรับคำว่านักสู้ครับ จะไม่มีคำว่าถอย <laughs> ขายได้ไม่ได้ตั้งไว้ก่อน ไหนๆ ก็มาแล้ว พ่อค้าแม่ค้าเลือดนักสู้ไม่มีถอย ร้านซูชิให้เมียจะมาหรือเปล่าวะ <laughs> เกิดเขาไม่มาตั้งร้านเกิดหรือเปล่า อย่าตกใจนะครับ อันนี้เป็นเสียงแคส
เดี๋ยวไม่ทันลูกค้า
ก็หวังว่าลูกค้าจะเห็นใจ ออกมาเดินสักนิดสักหน่อยก็ยังดี โอ้โหตอนนี้ ฝนก็ลงมาเรื่อยๆนึกว่าจะหยุดเปล่าเลย พอตั้งร้านเสร็จตกอีกแล้ว
น่าสงสารแม่ค้าเหลือเกิน ยังไม่ได้จักบาทเลยค่ะ
ก็ใครเห็นคลิปแล้วนะครับ เวลามีตลาดนัดนะครับ ก็อย่าลืมครับฝนตกแดดออกก็ออกมาอุดหนุนแม่ค้ากันหน่อย ชีวิตนักสู้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสู้ตลอด ฝนจะตกแดดจะออกยังไงก็มา เพื่อลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าเราไม่ถอยครับสู้ตาย
สู้ตาย
<laughs>
ตายของเรายังมี
จะตายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ฝนตอนนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ยัง ตอนแรกหยุดแล้วอุตส่าห์ตั้งร้าน พอตั้งร้านเสร็จมาอีกแล้ว อันนี้ระลอกที่3แล้ว
รอบสี่กลับบ้าน
ถ้าฝนขึ้นรถอ่ะจบเลย
แม่ค้าขนมครกเร็วๆเด้อเดี๋ยวยิ่งไม่ทันลูกค้า
มากันดี
บอสไม่ได้หยุดได้ขายสักหน่อยก็ไม่ได้
เนาะ
แต่ก็ นะครับยังได้ยินเสียงฟ้าร้อง แล้วก็ฝนก็รินอยู่เรื่อยๆนะครับ นักสู้ครับสู้ให้จบ ก็เหลืออีกชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ ปิดละศึกครั้งนี้ปิด ก็มีลูกค้ามาเดินนะครับกลางร่มมาลูกค้ารายแรกของตลาดนัด
กลับไปแกงหน่อไม้ก่อนเลย นะ ตัง มีอยู่ มีเหรียญแลกเหรียญมาไว้ทอนมีแต่ตังเหรียญ เอาออกมาลุย
สู้หรือถอย <laughs> เดี๋ยวจะถอยแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้สักบาทก็สู้
อ๋อนักสู้เนาะพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนักสู้ตัวจริง
โดยเฉพาะร้านยำสู้
ที่ตั้งอยู่นี่สู้กันทุกร้านน่ะ ไปทางไหนพรุ่งเนี้ย เอาอังคารตอนเช้ามีก็ไหน ก็ไหนล่ะ ปะโถ อย่างใกล้เนาะ
ไปใต้น้ำพี่
แล้วใครจะตามไปได้ อันนี้อยู่ใกล้ๆ นี่อยู่แค่ตะขบเนี่ย <laughs> มาจากสีคิ้วเนี่ย เอาแล้ววันอาทิตย์เข้าซับประดู่ไหม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน ตอนนี้ไม่มีลูกค้ามาก็ว่าได้
มีแต่แม่ค้าซื้อกินกัน
มีแต่แม่ค้าซื้อกินกันเอง เอาขายเด้อ ขายเด้อ มาเด้อ จะซื้ออะไรก็มา กับข้าวก็มี
ฝนตก 100% นี่เลย ฉันว่า ไม่ ถ้าลงหมดน่ะ ใครจะช่วยยกมือขึ้น
เออ เธอยายคนเก่งเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ
เป็นอย่างนั้นแหละ ปฏิเสธอย่างไป
ผมเนี่ยออกยอมเลยจ้ะ ตะโลกตะกาจ้ะ แล้วก่อนผมก็ยกอย่างยายนี่แหละ โอ้ย
ก็ใกล้จะได้เวลาเก็บเต็มที
เออ ยังใหม่มา
ที่สองจะอร่อยอ่ะ กินลูกที่สองก่อนเลยก็ได้ครับ มันจะไม่ค่อยร้อน กินลูกที่สองก่อน
เป่าอีกแล้ว
กินอะไรลูก
ลูกค้าก็มีมาประปรายวันนี้ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้ขายแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็มาแทบจะนับคนได้ แม้แต่แม่ค้ายังน้อย
ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็คอยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ คงต้องเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ